สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปค่ะเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะและที่สำคัญท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะมาอัปเดตดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะช่วงระยะเวลานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างท่านจะดวงเฮงมีโชคมีลาภหรือไม่คลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะช่วงนี้ค่ะชาวราศีเมษท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างมารับฟังกันเลยค่ะขอเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามท่านจะเหนื่อยพอสมควรจะไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆหากท่านตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญสำคัญหรือกำลังทำเรื่องที่สำคัญสำคัญอยู่นะคะหากติดขัดมีปัญหาท่านอย่าได้ถอดใจให้ท่านนั้นทำให้เต็มที่เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนั่นเองค่ะ ชาวราศีเมษที่ท่านเหนื่อยในช่วงนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้งานของท่านเพิ่มมากขึ้นเยอะขึ้นต้องแบกรับภาระนะคะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆไม่ค่อยอยู่นิ่งๆมักจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลาถึงท่านไม่ได้ทำงานอยู่บ้านวันหยุดท่านก็จะมีอะไรให้ทำอยู่ตลอดทั้งวันงานค่อนข้างยุ่งและวุ่นวายมากๆเหนื่อยกายเหนื่อยใจค่ะช่วงนี้ช่วงนี้ท่านงานยุ่งแต่ท่านจะสามารถรับมือต่างๆกับงานได้ด้วยประสบการณ์การทำงานไอเดียของท่านและไหวพริบที่ท่านมีช่วงนี้จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะคะมีดวงได้แก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าแต่ด้วยไหวพริบของท่านท่านจะสามารถแก้ไขกับเหตุการณ์ได้เรียกได้ว่ารับมือได้นั่นเองค่ะงานท่านทำได้นะคะช่วงนี้แต่ว่าคนรอบข้างมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจเจ็บใจโมโหนำเรื่องจุกจิกกวนใจมาให้ช่วงนี้นะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามค่ะให้ท่านระมัดระวังคนที่ไม่ชอบท่านให้มากๆให้ระมัดระวังศัตรูนั่นเองนะคะ คนที่ไม่อยากเห็นท่านได้ดิบได้ดี ช่วงนี้ท่านเหนื่อยก็จริงแต่ว่าผลงานของท่านโดดเด่น มีคนจ้องที่จะหาทางเล่นงานท่านอยู่นั่นเองค่ะ อะไรที่เขาทำแล้วท่านจะเสื่อมเสียชื่อเสียง เขาพร้อมที่จะทำ คอยกลั่นแกล้งรังแกใส่ร้ายป้ายสี ท่านไม่ได้ทำ เขาจะหาว่าท่านทำ หาทางริบเครดิตทำให้คนอื่นมองท่านในแง่ลบ นินทาลับหลัง ฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังคนให้มากๆนะคะ ช่วงนี้อย่าไว้ใจใครมาก อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป อย่าเผลอไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟังเด็ดขาด หรืออย่านำสิ่งที่ท่านกำลังซุ่มทำอยู่ ไปเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด เขาจะนำไปบอกต่อค่ะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้เห็นท่าแท้ของใครบางคน คนที่ท่านคิดว่าเขาเป็นคนดีที่สุด อาจจะไม่ใช่คนดีที่สุดของท่านอีกต่อไป ช่วงนี้หากท่านมีลูกน้อง มีบริวาร หรือว่าท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ระวังคนจะทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้า งานมีปัญหา ท่านจะต้องแก้ไขนะคะ ช่วงนี้ท่านจะต้องไม่เชื่อคนง่าย ให้ฟังหูไว้หู อย่าเชื่อคำพูดของคนอื่นมากจนเกินไป อย่าเชื่อในสิ่งที่เขารับปาก หากท่านค้าขายถ้าจะรับออเดอร์ ท่านก็จะต้องพูดคุยกับลูกค้า คุยเรื่อง อ่า คุยรายละเอียดให้ชัดเจน เก็บค่ามัดจำทุกครั้งนะคะ ท่านจะไว้ใจใครไม่ได้เลยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะเรื่องงานที่สำคัญ หรือว่าเรื่องเงินเงินทองทอง หากจะลงทุนอะไรก็ตาม ก็ให้ท่านลงทุนในสิ่งที่ท่านนั้นลงทุนเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่มีความรู้ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาด ช่วงนี้ชาวราศีเมษที่พูดมาและเตือนทั้งหมดนี้ ก็เพราะว่าท่านมีดวงจะถูกหลอกถูกโกง จะมีคนเข้ามาหาผลประโยชน์จากตัวท่าน หรือว่าหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากตัวท่าน ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ เรารู้ดวงล่วงหน้า เราต้องระมัดระวังและมีสติในการตัดสินใจและรับฟังทุกๆเรื่องให้มากๆในช่วงนี้ จะทำอะไรอย่าใจใหญ่อย่าโลภมากเด็ดขาด ช่วงนี้นะคะการทำงานของท่านจะติดขัดก่อนก็จริง แต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนะคะ เรื่องความเหนื่อยยากเป็นของคู่กันกับชาวราศีเมษอยู่แล้วค่ะ ท่านจะไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆ ช่วงนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าช่วงนี้ท่านจะ ได้ช่วยเหลือ ช่วยแก้ไขกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่นนะคะ จะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา แต่ว่าท่านจะทำได้และทำสำเร็จค่ะ การงานเหนื่อยแต่ท่านจะทำสำเร็จผลงานออกมาดีด้วย มีคนชื่นชม คนใกล้ชิดหรือว่าคนที่ท่านรักและหวังดีต่อตัวท่าน จะคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจนะคะ ทุกๆปัญหาท่านสามารถแก้ไขได้ แต่ว่าให้ระมัดระวังคน หากท่านมีหุ้นส่วนมีลูกน้องมีบริวาร ก็อย่าไว้ใจเขามากจนเกินไป แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ท่านไปจ้องจับผิดเขาตลอดเวลานะคะ ท่านรู้แหละว่าท่านควรจะทำยังไง หากเตือนมาในลักษณะนี้นะคะ ชาวราศีเมษท่านไหวพริบดีอยู่แล้ว หากมีคำเตือนใดๆออกมา ท่านจะหาทาง หรือว่าวางแผนการรับมือกับทุกๆคนได้ด้วยตัวของท่านเอง มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ท่านดวงดีนะคะ มีดวงจะได้เงินพิเศษพิเศษ แต่ว่าเงินพิเศษที่ท่านจะได้มาในช่วงนี้ มักจะเกิดจากการลงมือทำและจะมาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองนะคะ เช่นบางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ บางท่านก็ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ ได้ผลกำไรจากการลงทุนหรือว่าค้าขาย มีคนช่วยเหลือด้านการเงินค่ะ หากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ ช่วงนี้จะมีเรื่องราวที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง และที่สำคัญกำลังจะแย่เรื่องของการเงิน ก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินเข้ามือมาทุกครั้ง การเงินช่วงนี้ท่านไม่แย่นะคะ หากติดขัดมีปัญหา มีช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะหาทางแก้ทางออกได้เสมอ มีทางแก้ทางออกทุกเรื่องค่ะ เน้นย้ำ แต่ว่าท่านจะเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดที่การเงินติดขัด มีปัญหาช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้ ไม่อับจนหนทางแน่นอน แม้แต่ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียว เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณท่านก็จะไม่แย่ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หรือมีคนในบ้านบางคนค่ะ ช่วยท่านแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างนะคะ มาที่ภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้กันบ้าง ช่วงนี้ขอให้ท่านวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ เพราะว่ารายจ่ายของท่านค่อนข้างสูง เป็นช่วงที่จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาค่ะ รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาเยอะพอสมควร บางรายจ่ายท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายของท่านนั้นค่อนข้างที่จะรั่วไหลพอสมควรค่ะ และที่สำคัญมักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนในครอบครัว รายจ่ายที่เกี่ยวพันกับบ้าน และเรื่องราวภายในบ้าน ซื้อนั่นซื้อนี่เข้าบ้าน ตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆ ซื้อต้นไม้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หรือจู่ๆก็มีข้าวของเครื่องใช้บางอย่างในบ้านนะคะ แตกหักชำรุดพังเสียหายต้องซื้อของชิ้นใหม่มาทดแทน หรือไม่ก็ต้องส่งซ่อม บางท่านหมดเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านเล็กๆน้อยๆ รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาเป็นระยะระยะค่ะ เงินเข้ามามักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้ง ฟังแล้วอย่าเพิ่งเครียดนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านค่อนข้างเยอะ แต่ท่านจะไม่ถึงขั้นเงินขาดมือแน่นอนค่ะ ขาดเงินจะมีเหตุให้ได้เงิน ทุกๆปัญหาท่านก็จะสามารถแก้ไขได้เสมอ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ เน้นย้ำ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ท่านมีไม่มากและไม่ได้มีกันทุกคน ข้อดีของชาวราศีเมษหรือว่าข้อนี้เด่นมาก ช่วงนี้เทวดาจะคุ้มครองปกปักรักษาท่าน ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้ท่านจะมีลมพัดหวนค่ะ หากท่านเปิดใจอยากมีคนคุย ท่านไม่เหงาแน่นอน ท่านจะได้เจอกับใครบางคนที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอ หากมีคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย ก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆ อย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจเขามากจนเกินไป เพราะคนที่เข้ามาใหม่ในช่วงนี้ มักจะเป็นคนที่มีคู่หรือว่ามีคนคุยอยู่แล้วนะคะ มาที่ ความรักของคนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัว แล้วบ้างค่ะ ช่วงนี้ชีวิตคู่ปกติไม่มีเรื่องทะเลาะกันรุนแรง แต่ห้ามทะเลาะกันเด็ดขาด มีงอนกันบ้าง น้อยใจบ้างเล็กๆน้อยๆ จะตัดสินใจเรื่องอะไรก็อย่าใจร้อนให้มีเหตุผลในการตัดสินใจนะคะ อย่าคิดมาก ให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันให้มากๆ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน อย่าเก็บมาคิด อย่าเก็บมาเจ็บใจตัวเอง อย่าเก็บมาฝังใจหรือว่าอย่าเก็บมาโมโหนึกขึ้นมาเมื่อไหร่ขุดคุยเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูดไม่เอานะคะ ช่วงนี้ให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน อย่าลืมห้ามทะเลาะกันเด็ดขาด อย่าทำเรื่องที่ผิดศีลธรรมเด็ดขาด มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร ระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระมัดระวังความดันกำเริบ ระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษท่านคิดมากคิดเยอะนอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นระวังอาการวูบบ้านหมุนค่ะค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ขอให้ทุกท่านนั้นชีวิตอย่าได้มีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือว่าการใช้ชีวิตส่วนตัวให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ให้ท่านมีโชคมีลาภ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ